สวัสดีค่ะ หลายคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าการจินตนาการภาพให้ออกมาชัดเจนหรือว่า manifestation คือการนั่งหลับตาฝันหวานแล้วก็รอสิ่งดีๆตกลงมาจากฟ้านะคะ แต่ความจริงก็คือถ้าคุณเอาแต่นั่งรอแล้วเนี่ยความฝันของคุณจะไม่มีวันมาถึงเลยค่ะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงบ่นว่าฉันก็ลอง manifest ดูแล้วนะ แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ พวกเขาลืมความจริงที่โหดร้ายข้อหนึ่งไปว่าจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความคิดที่ไม่ถูกเสริมด้วยการกระทำนะคะ คุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วหวังว่าเงินล้านจะไหลเข้ามา คุณฝันว่าจะได้งานใหม่แต่ก็ไม่เคยส่งใบสมัครเลย หรือว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดี แต่ว่าไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมการกินหรือว่าการออกกำลังกายเลยใช่ไหมคะ นี่คือการรอค่ะ แต่ไม่ใช่การจินตนาการให้ออกมาอย่างชัดเจนหรือว่า manifestation จริงๆ การที่เราจะ manifest นะคะ ที่แท้จริงก็คือการเป็น การเป็นสิ่งนั้น ทำสิ่งนั้น ทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วถึงมีสิ่งนั้นอยู่ในมือถูกต้องไหมคะ การเป็นก็คือการปรับตัวตนแล้วก็พลังงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากได้ การทำก็คือลงมือทำเล็กๆทำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้ขยับใกล้สิ่งที่เราอยากได้นั้นเข้าไปอีกนะคะ และสุดท้ายแล้วเราก็จะมีค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะปรากฏขึ้นในความเป็นจริงนั่นเอง มันไม่ใช่การนั่งรอนะคะ ไม่ใช่การนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะได้มันมา แต่มือมันคือการเห็นภาพว่าเราต้องการอะไรให้ชัดเจน แล้วทำให้มันใช่และเกิดขึ้นมาในชีวิตจริงนั่นเอง Bob Proctor เคยพูดว่านะคะ uh, you don't attract what you want but you attract who you are คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ โอปราห์วินฟรีนะคะเองก็เล่าว่าสิ่งที่เธอมีอยู่ในชีวิตณตอนนี้มันไม่ได้มาจากการที่เธอนั่งรออยู่เฉยๆค่ะ แต่มันเกิดจากการที่เธอสร้างคลื่นพลังงานด้วยการลงมือทำจริงๆนั่นเอง ถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ลองนึกถึงเวลาที่คุณอยากได้งานใหม่ดูค่ะ อืม ถ้าคุณนั่งเอาแต่บ่นว่าอยากมีงานดีๆจังเลย แล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณเริ่มจากการอัปเดตเรซูเม่ส่งไปให้หลายๆบริษัทฝึกภาษาอังกฤษ หรือว่าเพิ่มทักษะที่ตลาดต้องการเนี่ย พลังงานของคุณก็จะเปลี่ยน แล้วก็จะดึงโอกาสเนี่ยเข้ามาหาคุณ นี่คือการ manifest จริงๆค่ะ การใช้พลังงานแล้วก็การกระทำร่วมกัน ถามตัวเองสิคะว่าวันนี้คุณกำลังนั่งรอปาฏิหาริย์อยู่เฉยๆ หรือว่าคุณกำลังสร้างมันขึ้นมาอยู่ คุณอยากเป็นแค่คนที่หวัง หรืออยากจะเป็นคนที่สร้างขึ้นมา การจินตนาการภาพออกมาให้ชัดเจนนะคะ manifest ที่ถูกต้องไม่ได้เริ่มจากการทำสิ่งใหญ่โตค่ะ มันเริ่มจากก้าวเล็กๆวันนี้นั่นเอง ถ้าอยากรวยก็เริ่มจากเก็บออมหรือว่าเพิ่มความรู้ในการลงทุนนะคะ หรืออยากมีความที่อยากมีสุขภาพดีเริ่มเดินวันละสิบนาที หรือว่าดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน หรือว่าถ้าอยากมี ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็เริ่มจากการที่เราเนี่ยรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองก่อน ทุกก้าวเล็กๆ คือการประกาศออกไปให้จักรวาลทราบว่าฉันจริงจังกับสิ่งนี้อยู่นะ อืม การจินตนาการภาพให้ออกมาชัดเจนไม่ใช่การนั่งรอแต่คือการเลือกทุกวันที่จะเป็นคนใหม่ทำสิ่งใหม่แล้วจักรวาลก็จะจัดสรรส่วนที่เหลือมาให้คุณเองค่ะ คุณไม่ต้องพยายามไล่ตามความฝัน เพราะคุณเปลี่ยนตัวเอง ความฝันก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนั่นแหละ ทุกครั้งที่คุณกดติดตามนะคะ คุณกำลังย้ำกับตัวเองว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตนะ อืม ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันในวันนี้นะคะ กับการพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตคุณ มีความก้าวหน้าแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ